สั่งสมบุญ พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม บุญที่มีประโยชน์สูงและประหยัดสุดก็คือ การเจริญกรรมฐาน เพราะให้ประโยชน์แก่ชีวิตมากกว่าอย่างอื่นทั้งหมด นอกจากนี้ยังประหยัดอีกด้วย คือไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ให้ทานยังต้องมีทานที่จะให้ แต่เจริญกรรมฐานขอเพียงมีใจให้ก็เพียงพอแล้ว การเจริญกรรมฐานคือการฝึกฝนอบรมจิตใจให้เกิดความสงบใจ และมีปัญญาอันลึกซึ้ง มองเห็นสภาพความจริงของชีวิตและโลกอย่างรู้เท่าทัน ยิ่งถ้าหากพากเพียรให้ถึงบรรลุธรรมได้แม้ขั้นใดขั้นหนึ่งก็ตาม ย่อมได้รับประโยชน์สูงสุดที่ชีวิตสมควรจะได้รับ เพราะชีวิตที่ดีที่สุดนั้น มีแต่ชีวิตที่บรรลุธรรม อยู่เหนือกิเลสเท่านั้น ชีวิตนอกนี้ไม่มีอันใดพิเศษ การเจริญกรรมฐานจึงเป็นการสั่งสมบุญที่มีค่าที่สุด หลวงพ่อจรัญท่านกล่าวว่า ขณะที่เรามีปัญจสาขาอยู่ในครรภ์ของมารดา เจริญเติบโตมา ถ้าพ่อมีบุญแม่มีบุญได้เจริญกรรมฐาน ลูกออกมาก็จะมีบุญวาสนาด้วย สมองกลดลบันดาล ลูกก็มีปัญญา ถ้าพ่อมีเวรแม่ซ้ำมีเวร สร้างเวรสร้างกรรมกันมา ลูกจะมีสมองดีไม่ได้ ออกมาก็เป็นคนใบ้บ้า เสียจริตผิดมนุษย์ เป็นคนปัญญาอ่อน ไม่สามารถจะสอนให้เขาดีได้ นี่แหละกรรมมาจากพ่อแม่ เพราะฉะนั้นการเจริญพระกรรมฐานทำให้สะสมบุญ ทำให้มีคุณประโยชน์ถึงบุตรของตน อันนี้พระพุทธเจ้าสอนไว้ ที่เราสวดมนต์ว่า กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรโน ยังกัมมังกริสสามิ ปะปากังวา ท่านทั้งหลายเอ๋ย ที่เราสร้างบุญสร้างบาปกันมาเอง นี่แหละพ่อแม่สร้างความไม่ดีให้กับลูก สร้างความไม่ถูกให้กับหลาน เวรกรรมก็จะโยนให้กับลูกของตน จุดมุ่งหมายอันนี้นี่แหละปัญจสาขายังออกมาจากท้องของมารดา คนออกมามือง่อยขาง่อย แถมหัวโตมีน้ำอยู่ในสมอง แล้วก็อยู่อย่างเป็นทุกข์ บางคนก็เป็นโรคตับโรคไต ก็เนื่องจากพ่อแม่สมประดีสร้างปาณาติบาตมา ใจดำอำมหิตเหี้ยมโหดทารุณดุร้าย ลูกก็จะเป็นอย่างนี้ออกมาอาการ 32 ไม่ครบ เอาดีไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น นี่แหละท่านทั้งหลายที่มาปฏิบัติกรรมฐาน นับว่าเป็นโชคดีของท่าน ท่านมาสร้างกำไรชีวิต ท่านมาสร้างข้อคิดให้กับตัวเอง ท่านทั้งหลายเสียสละมาเถิด จะประเสริฐในวันข้างหน้า ไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากมาย อาตมาไม่เก็บเงิน ที่อยู่ก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ อาตมาเลี้ยงเอง ไม่จำเป็นต้องมาออกค่าไฟให้กับอาตมาหรอก อาตมาทำบุญกับโยม อาตมาเสียสละ ขาดเหลืออาตมาออกให้ อุตส่าห์ปวารณาโยมให้มาสร้างความดีถึงเช่นนี้แล้ว โยมยังไม่สนใจ ก็เป็นที่น่าเสียดาย เพราะเป็นบาปกรรมของโยมเอง มีบุญแต่กรรมมาบัง ทำให้มาสร้างความดีไม่ได้ มีมารมากรายด้วยกัน เชิญชวนเท่าไหร่ก็ไม่มา นี่แหละกรรมมันบัง เหมือนกับคนจะถูกรถชน กรรมมันบังทำให้มองไม่เห็นรถ ทำให้รถชนตัวเองตาย เราขับรถชนคนตาย กรรมมาบังทำให้มองไม่เห็น หรือตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด เราก็ชนเขาตาย เพราะเวรกรรมตามสนอง จะต้องชนตรงนี้ด้วย แล้วเขาก็จะต้องตายตรงนี้ด้วย แล้วเราก็ต้องตายตรงนี้ด้วย นี่เหตุการณ์ตายตัวแล้ว เป็นกฎแห่งกรรม ถ้าท่านเจริญกรรมฐาน ท่านจะรู้ได้ว่าเราสร้างเวรสร้างกรรมอะไรมา ท่านสาธุชนทั้งหลายเอ๋ย คนมีบุญถึงจะมาทำกรรมฐานได้ พระพุทธเจ้าสอนว่ายอดสูงสุดที่เป็นมรดกโบแดงของเสด็จพ่อของเราคือกรรมฐาน แต่สาธุชนทั่วโลกจะทำเหมือนกันไม่ได้ เพราะนานาจิตตัง ต่างเวรต่างกรรมกันมา บางคนมาจากนรกมาเกิดในโลกมนุษย์ ไม่สามารถเจริญกรรมฐานได้ เข้าวัดก็เดินผ่านไปผ่านมา เพราะกรรมบังบังจิตใจ ทรพีทรพา อกตัญญูต่อพ่อแม่ตลอดมา คนประเภทนี้จะเจริญกรรมฐานไม่ได้ ถ้าเจริญกรรมฐาน ต้องอกแตกตาย เพราะคิดไม่ดีกับพ่อแม่ คิดจะฆ่าพ่อแม่เมื่อเร็วๆนี้ ฆ่าพ่อตาย บอกให้มาเจริญกรรมฐานมันร้อนหมด พอเข้าวัดทนไม่ได้ ต้องเอารถออกไป นี่คือเรื่องจริงที่วัดนี้ ฆ่าพ่อตายแล้ว แม่เขาสงสารลูก เขาอุตส่าห์พาลูกมาเจริญกรรมฐาน นี่โยมเห็นด้วยไหม กรรมมันบังร้อน พอรถมาถึงวัดอัมพวัน เข้าวัดไม่ได้ ร้อนหมดเลย ปวดหัวเข้าไม่ได้ แม่นึกว่าผีพ่อสิง ก็เลยบอกอาตมา หลวงพ่อช่วยดูลูกชายซิ ผีพ่อเข้าสิงไหม เปล่าเลย เวรกรรมมันตามสนอง ปิตุฆาตมาตุฆาต ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน นี่ฆ่าพ่อแม่ขอฝากไว้ทำกรรมฐานไม่ได้แน่ เลยก็ต้องหันรถกลับนี่เรื่องจริงที่วัดนี้ผ่านมา10 กว่าวันนี่เอง คนประเภทนี้ ไปสวรรค์ไปนิพพานไม่ได้ ดังเช่นอหิงสกะลูกของปุโรหิตจารย์ จะไปฆ่าแม่คือพราหมณีจะเอานิ้วมาบูชาครู พระพุทธเจ้าจึงสกัดกั้นไว้ว่าอหิงสกะเป็นคนมีบุญวาสนา จะสำเร็จมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ พระพุทธเจ้าจึงเสด็จไปบิณฑบาตขอว่า อย่าไปฆ่าเขาเลย อหิงสกะเอ๋ย สมณะหัวโล้นหยุด ข้าจะฆ่าเจ้าเอานิ้วไปบูชา เหลืออีกนิ้วเดียวครบ1,000 นิ้ว หยุดนะสมณะโล้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หันมาบอกอหิงสกะเอ๋ย เราหยุดมานานแล้ว เจ้าสิยังไม่หยุด คนผู้มีปัญญาได้ทราบทิ้งดาบทันที อ๋อ พระพุทธเจ้าได้หยุดทำความชั่วมานานแล้ว เรานี่ยังไม่หยุดทำความชั่วเลย ทิ้งดาบกราบทันที นี่เห็นไหม จะไปฆ่าแม่พราหมณีคือแม่ให้กำเนิดมา เห็นชัดเจนแล้ว อหิงสกะเลยได้บวชมีนามว่าพระองคุลิมาน สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ ขอฝากญาติโยมไว้ไปสอนลูกสอนหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่ต้องถึงกับฆ่าท่านหรอก คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดี จะทำมาหากินไม่ขึ้น เจ๊ง ท่านต้องแก้ปัญหาก่อนคือถอนคำพูด ไปขอสมาลาโทษพ่อแม่เสีย แล้วมาเจริญกรรมฐานรับรองสำเร็จแน่ มรรคผลเกิดแน่ ถ้ายังด่าพ่อแม่ทิ้งไว้แล้วมาเจริญกรรมฐาน อาตมาขอเจริญพรว่าเจริญไปอีก100 ปีก็ไม่ได้ผล เพราะเวรกรรมตามสนอง หากท่านเคยด่าพ่อแม่ผู้มีพระคุณถอนคำพูด แล้วขอสมาลาโทษเสีย ท่านจะได้ผลจากการเจริญกรรมฐานทันที เหมือนพระภิกษุต้องแสดงอาบัติให้บริสุทธิ์เสียก่อน แล้วมาเจริญกรรมฐานจึงจะได้ผล เช่น แม่แต้มอยู่ที่บ้านเตาปูน ใต้วัดสว่าง เจริญกรรมฐานมาตั้ง 7-8 ปีไม่ได้ผล เพราะเรื่องอะไร อ๋อ แกด่าสามี ที่เป็นปลัดอำเภอชื่อปลัดเขียว แม่แต้มแกด่าผัวเก่ง มาปฏิบัติคราวรุ่นแม่ใหญ่ บอกแม่แต้มเอ้ย ขออโหสิกรรมเสีย บอกดวงวิญญาณให้อนุโมทนาต่อพระสงฆ์ด้วย หลังจากนั้นก็ขออโหสิกรรมให้ดวงวิญญาณรับทราบว่า พ่อเอ๋ย ฉันขอสมาลาโทษ กายกรรมวจีกรรมต่อวิญญาณ ขอพระสงฆ์รับทราบอนุโมทนาแล้วยถาสัพพีให้ ตั้งแต่นั้นมาแม่แต้มเข้าสมาบัติได้ เจริญกรรมฐานได้ผลวันนั้นเลย นี่อย่างแม่แต้มไม่มีเจตนาด่าให้สามีเสียหายเป็นเพราะปากมันเคย เคยถามแม่แต้มด่าสามีจริงไหม เจ้าค่ะ ฉันนี่ปากไม่ดีชอบด่าเขา แล้วเขาก็ไม่เถียงฉันด้วย เขาเป็นลูกไล่ฉัน เท่านี้ทำกรรมฐานไม่ขึ้นมา 7-8 ปี เลยขออโหสิกรรมแล้วหายไป แล้วแม่แต้มก็เข้าผลสมาบัติได้ นั่งได้ตั้ง8 ชั่วโมง แม่ใหญ่ทราบดีนะ แม่แต้มได้สิ้นชีวิตไปแล้ว ก่อนตายแกบอกอาตมาต้องไปนำศพ ทั้งที่อาตมาป่วยหนัก ก็ต้องไปนำศพแกไปเมรุ แล้วแกตายอย่างไร แก่ตั้ง80กว่าร่วม90แล้ว ตายแบบไหน เราก็รู้ว่าแกต้องตกบันไดตาย เพราะเมื่อก่อนแกผลักผัวแกตกบันได นี่ชัดเจนไหม ผลักผัวตกบันได ผัวเลยหัวทิ่มลงไปเท่านี้แหละ ทำให้แม่แต้มต้องตกบันไดตาย ขอฝากไว้อย่าสร้างเวรสร้างกรรมเลย อีกบ้านหนึ่งพ่อมีเมีย4 คน มีลูกเมียหลวงติดตามพ่อไป แล้วมาบอกแม่ แม่ก็บอกพ่อเจ้าไม่ดี ลูกก็ไปด่าพ่อหาว่าพ่อไม่สงสารแม่ของตัว แล้วก็มาบวชที่วัดนี้ บวชแล้วเดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่ปวดหัวไม่พัก ปวดโรคกายเป็นคนวิกลจริต อาตมาดูกฎแห่งกรรมแล้ว ถามว่านี่พ่ออยู่ไหน บอกพ่ออยู่กับเมีย เคยด่าพ่อไหม บอกเคย พ่อทำแม่ผมเจ็บใจ ผมก็เลยด่าเอา นี่แหละไปบวชก็ไม่ได้ผล ไปถอนคำพูด ไปขอสมาลาโทษกับพ่อเจ้าเสีย แล้วเจ้าจะมาเรียนนั่งกรรมฐานได้ผลแน่ๆ คนที่ไม่ได้ผลเพราะกฎแห่งกรรมตามสนอง อาตมาเคยแก้ให้สองสามีภรรยาที่วัดนี้นะ ภรรยาก็บอกว่าไปด่าสามีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย หรืออาเฮียอาเฮียด่าอยู่ทุกวัน แล้วสามีก็จะไม่รู้แก้ยังไงก็กลุ้มใจตลอดมา อาตมาเลยสงสารเขาเลยบอกว่าให้สามีนั่งกรรมฐานเถอะเลยสามีก็พักร้อนมา10 วัน มานั่งกรรมฐานที่วัดนี้ นั่งเจริญกรรมฐานจิตใจก็เป็นกุศลเลยแผ่เมตตาให้กับภรรยา ภรรยาจะได้รับหรือไม่ได้ใจ ก็ได้ปัญญาไปแก้ภรรยาให้เป็นคนดี นี่แหละกรรมฐานแก้ปัญหาแก้กรรมได้ ภรรยาคนนี้ดุมาก สามีต้องเป็นเบี้ยล่าง ด่าอาเฮียทุกวัน ทำอะไรไม่ดีก็อาเฮียอาเฮียด่าทุกวัน แต่สามีก็ยิ้ม ไม่รู้จะแก้ได้อย่างไร ทำอย่างไรหนอจึงจะแก้ภรรยาอาเฮียสักที ให้เรียกคุณพ่อสักหน่อย เพราะเราไม่ใช่คนจีนจะมาเรียกอาเฮียทำไม ก็ควรจะเรียกคุณพี่นะ สามีก็เลยมานั่งกรรมฐาน สามีเป็นคนซื่อ มีความรู้ถึงปริญญาโท เป็นคนไม่อยากจะเถียงใคร ภรรยาก็ข่มเลยเรียกอาเฮียทุกวัน สามีได้ธรรมะแผ่เมตตาให้ภรรยาเป็นคนดีให้ได้ แล้วโยมนี่ก็กลับไป ภรรยาก็ว่าเป็นไงได้สวรรค์นิพพานมาเท่าไหร่ เล่าให้ฟังซิ สามีก็ยิ้มและสวดมนต์แผ่เมตตา อยู่มาวันหนึ่ง สามีเป็นC7 ไปประชุมกลับมาก็ดึก เพราะไปแวะบ้านเพื่อน ภรรยาก็เห็นว่าสามีไปชุ่ยแชร์ เลยถกคำไอเฮียอาเฮียมาจนดึกตี 2สามีได้ปัญญาจากกรรมฐาน ปัญญาออกมาบอกว่า นี่เธอนั่งเฉยๆ ฉันจะพูดอะไรให้เธอฟังเธอนะ อ้าว พูดมา อาเฮีย พูดมา พูดมา ไม่อยากฟัง นั่นแน่ ยายคนนี้สวยซะด้วย มีไฝ มีฝีขี้แมลงวันเหมือนนางพันธุรัตน์ อาตมาเห็นก็ชื่นใจ แม้ถ้าเป็นสาวๆก็ไปขอแล้ว นี่แกแก่ซะแล้ว เลยสามีใจดีแผ่เมตตาบอกน้อง เธอได้สามีก็ดีมากเป็นมนุษย์จิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์ อยู่มาจนมีลูก3คนแล้ว เธอก็นิสัยดี ลูกก็โตแล้ว เรียนก็เข้ามหาวิทยาลัยแล้ว ยายเธอตอนนี้นิสัยเลวเล่า นิสัยเลวยังไงอาเฮีย พี่โทเอ้ย น้องเอ้ย ค่อยๆพูดกันเถอะ วันนี้พี่จะขอตัดสินใจ เอาละ ไม่เป็นไร เมื่อก่อนเธอได้ผัวเป็นมนุษย์ แต่เธอนิสัยไม่ดี ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เสียใจด้วย เธอเลิกมีผัวเป็นมนุษย์แล้ว หรือถึงไปเอาเหี้ยมาทำผัวซะได้ เลยเก็บกระเป๋าเดินทางขึ้นทันที ถ้าเธอจะเอาเหี้ยทำผัว ฉันอยู่กับเธอไม่ได้ ฉันไม่ใช่เหี้ย ฉันเป็นมนุษย์โสภา เพราะฉันไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานมา สามีเลยขึ้นรถไปเชียงใหม่ หายไป10วัน แล้วทำไง ฝ่ายภรรยาก็มาที่นี่ แต่อาตมาไม่คุ้นกันหรอก บอก หลวงพ่อคะ ช่วยฉันหน่อย สามีฉันหนีไป บอก ช่วยไม่ได้ กลับไปก่อน ไม่ อีก2วันก็มาอีก มาบ่อยๆ อาตมาก็นึกทำยังไงต้องทำให้เข็ด ก็บอกว่าต้องการให้ผัวกลับมาต้องมานั่งกรรมฐาน อย่างนั้นหรือเจ้าคะหลวงพ่อ นั่งแล้วผัวจะมาไหม ก็ตอบว่ามาสิ เอาหัวเป็นประกัน มานั่งยังไม่ทันเดินจงกรมเลย เดี๋ยวมาอีกแล้ว หลวงพ่อผัวยังไม่เห็นมาเลย โอ้โห แย่มาก ยายคนนี้นั่งยังไม่ทันพองยุบมาถามเสียแล้วว่าผัวมาไหม นั่งไปอีกวันหนึ่ง รุ่งขึ้นก็มาแต่มืดอีกแล้ว มานั่งปฏิบัติแล้วคืนยันรุ่งเลย ก็เลยถามไปว่า นั่งปฏิบัติอย่างไร บอกพองหนอยุบหนอ ผัวไปไหนหนอ พองหนอยุบหนอ เขาว่าไปทางเชียงใหม่หนอ แล้วผัวจะกลับมาไหมหนอ แม้มันแย่จริงๆ ยายคนนี้ ผลสุดท้ายก็เลยบอกว่า โยมนี่บาปมาก ด่าสามีนี่โยมต้องขอโทษอโหสิกรรมต่อสงฆ์ก่อน เสร็จแล้วนั่งกรรมฐานได้ดิบได้ดี ร้องไห้บอก คิดถึงผัวโทษไม่น่าจ้วงจาบด่าเขาเช่นนี้เลย ตั้งแต่นั้นมาอาตมาก็รู้กัน ก็โทรศัพท์ไปบอกสามีว่ากลับได้ พอสามีกลับมาก็คืนดี นี่เดี๋ยวนี้อยู่กันด้วยกันมีลูกห้าคนแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจหมด เจริญกรรมฐานให้สงบ สยบความวุ่นวายของอีกฝ่ายหนึ่งได้ แล้วค่อยๆ มองปัญหาอย่างเรียนรู้ ศึกษาไปทีละขั้นทีละขั้น เราจะมองเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลาย พระโพธิสัตว์กล่าวไว้ว่า เอวัง อนาวิรัมมหิ จิตเต โส ปัสสติ อัตถาทัตถัง ปรัตถัง เมื่อจิตไม่ขุ่นมัว คนย่อมมองเห็นทั้งประโยชน์ตนและผู้อื่น